อืม
ลงยกข้ายกแขงบัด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 เลย แหว่งแหว่งมันนี่
เฮีย แกงแต่ว่าเช้าเลยนะแม่
โพกแต่โพกกันนะ
ที่อะไรอ่ะ
ยุงรุมโล
ไม่ใจเห็นหน้า จะ เถียงเราไหมไปกินข้าวกันได้เหรอ เราไม่หิ้วข้าวที่เหรอ นะคะ
ไม่อยู่เลย
ไม่หิ้วเลย
ฟาติ้งดี ฟาติ้งจะเข้ามายังไม่อยู่เลย
อ๋อ แม่ทำ fasting ใช่ แม่จะกินข้าวมือเล็ก ตอนเที่ยง
เบรกฟาสเสียง
ทำ IF
น้ำหนักลดไป10 ว่าโลเลยนะ
นี่จ้ะ
ลดไป11 โลเลยนะ
ใครอยากลดน้ำหนักก็มาข้อสูตรตามแม่นิ่งได้นะคะ
เพียง3 เดือนนี่ก็ลดไปเลย10 โล
แม่ลดน้ำหนักได้10 โลภายใน3 เดือนค่ะ เพราะทำ IF เลยจะเชฟช่วย เชฟช่วยเหมือนเด็ก 18 เลย
กางเกงร่วมมัดนี่กันดิ
เก่งกว่าหมด
มันแค่เชื่อไหวในยันนะให้มันนั่น
<laughs> ล็อกแม่ ล็อกแม่เรา
แต่กันนี้สุขภาพดีแข็งแรงป่านนี้มาอยู่เลย
ดีค่ะจะได้อยู่กันนานๆ จะได้อยู่กับลูกลูกเมินๆนะเจ้า ไปกินข้าวได้แล้วไหมคะเที่ยงเลย เอาไว้ไหมถ้าแม่ปลูกต้นไม้แบบแม่ปลูกปื้อค่ะ
ที่ก้นมันไม่ก็โดนใจเอายามารองไว้ก้อนใหญ่มันรัวแล้วถึงอย่างนั้นแม่ก็ใช้ปุ๋ยคลุกกับดินนะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ
หรือไม่ก็ดินกระสอบก็ได้
อ๋อดินที่นิงซื้อมานะ
ดินที่ซื้อมาก็ได้แต่นี่ไม่ประหยัดค่ะไม่ก็
ค่ะ แม่ประหยัด
ไม่ประหยัด
เอาดินเก่าๆมา
ดินเก่าๆเลยใส่ขี้วัวใส่ปุ๋ย
ลองก่อนอ๋อค่ะ
ลง คลุกกับขี้วัวลงก้น
อืม
มันก็ต้นไม้มาใช้
อืม
ขยันรดน้ำตรงนี้ ให้ดีอย่าปลูกตอนเย็นๆอย่าปลูกตอนป่านนี้
อ๋อปลูกต้นไม้ควรปลูกตอนเย็นเตรียมดิน
เตรียมดินไว้เตรียมดินให้ปลูกตอนเย็นๆอันนี้ปลูกไม่ได้ร้อนนะ
ค่ะ อืม
เตรียมดินใส่ที่ใส่นี่เลยสวน
อืม มีความสุขนะท่าทาง <laughs> ทำได้ทุกวัน
ทำไปเพลินๆดีคลายเครียดกิจกรรมนันทนาการของแม่นี่
อืม
กิจกรรมนันทนาการ
แม่ไม่หิวข้าวไหมคะ
ก็ทำ IF
ไอ้ยะทำ IF เพื่อนเพื่อนรู้จักไหมอ่ะ นี่
ทำ IF ก็คือทำ fasting
IF รู้จักไหมเนี่ยเดี๋ยว
คือทำ fasting
เออแม่หนิงทำ IF นะแม่บอกรู้สึกดีมากตั้งแต่ทำ IF เนี่ยแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้น
ทำ IF มาปีแล้วนะ
IF คืออะไรคะแม่
IF ก็คือ intermittent fasting
ไอ้ยะ
แปลว่า
intermittent fasting
intermittent fasting ก็แปลว่า
แปลว่า
การ
ยืดใช่ไหม
หยุดมื้ออาหารให้ยาว
ค่ะ
ถ้าเรากินบ่อยๆอินซูลินมันจะเพิ่มถ้าเรากินที่อินซูลินเพิ่มทีหนึ่ง
อินซูลินเพิ่มเหรอไสอ่ะ
การมันก็ทีหลังพอเพิ่มบ่อยๆมันดื้ออินซูลินบ่ดื้ออินซูลิน
อ๋อ
เราก็เป็นโรค NCD เบาหวานความดันตรงนี้ตาม
อ่า มีแขกมาบ้านค่ะ <laughs> น้องห้องมาค่ะแม่ อ๋อขณะเราก็ ทำ IF ก็เลยมีประโยชน์ก็คือ เรากินอาหารมื้อเช้าชาชาแม่กินกี่โมงนะเที่ยงเนาะ
ไม่กินมื้อเช้าจะไม่กินเลย
มื้อเช้าไม่กินเลยมื้อแรก
กินแต่น้ำกินน้ำเปล่า
กินน้ำเปล่า
กินน้ำเปล่ากินไปเรื่อยจิบไปเรื่อยเรื่อยต้องทำแก้วแหละ
ค่ะมื้อแรกของแม่คือกี่โมงคะ
นะ ไม่กินเลยกินน้ำเลยตื่นเช้ามา5:30ก็กินน้ำเลย
อืม ตี 5 ครึ่ง
นี่5:30ไม่ตื่นเลย
อืม
เดี๋ยวต้มน้ำมากินน้ำ
บางทีตื่นตี 3เอง
กินน้ำอุ่น กินน้ำขิงมั่งกินน้ำขิงมีมะนาวใส่
เพื่อนมาค่ะเพื่อนยูทูบเบอร์เพื่อนหลักมา
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าน้องหงมาเยี่ยมเยียน
ก็เป็นห่วงไง
<laughs>
เป็นห่วงเลยตามมาเลย
นี่ยูทูบเบอร์มือใหม่นะคะมาหาแม่